สรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2566 ระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2566 นายจตุพร พิมพ์บึง ตำแหน่ง ครูศูนย์การเรียนชุมชน ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านยางเหนือ ตั้งอยู่ที่บ้านยางเหนือ หมู่ที่ 4 ตำบลยางน้อย อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 1/2566 มีนักศึกษา กศน. ขั้นพื้นฐานในความรับผิดชอบทั้งหมด 85 คน แบ่งเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 28 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 57 คน มีการจัดการศึกษาหลายรูปแบบ อาทิเช่น การพบกลุ่มนักศึกษาทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี การเยี่ยมบ้านนักศึกษา การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ โดยการสร้างห้องเรียนออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันเฟซบุ๊ก มีแผนการสอนในแต่ละสัปดาห์ มีการประเมินระดับการรู้หนังสือของนักศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 6 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 8 คน ผ่านเกณฑ์ทั้งหมด คิดเป็นร้อยละ 100 มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และนำนักศึกษาเข้าร่วมศึกษาดูงาน ณ อุทยานพลังงานจังหวัดมหาสารคาม มีกิจกรรม กพช. โดยจัดโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้โครงงานเป็นฐาน เพื่อให้นักศึกษาได้นำทักษะและกระบวนการไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ นักศึกษาเข้าสอบเอเน็ต ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 3 คน เข้าสอบ 1 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 5 คน เข้าสอบ 4 คน นักศึกษาเข้าสอบทั้งหมด คิดเป็นร้อยละ 75.00 ด้านความร่วมมือกับ กศน. ตำบล โดยมีนางมยุรี สิงห์ลอยลม ครู กศน. ตำบล ร่วมกันขับเคลื่อนงานและภารกิจต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายตามนโยบายศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโกสุมพิสัย ทั้งงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานการศึกษาต่อเนื่องในรูปแบบต่างๆ อาทิเช่น รูปแบบกลุ่มสนใจ รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ งานการศึกษาตามอัธยาศัย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านใน กศน. ตำบล ศูนย์การเรียนชุมชน และบ้านหนังสือชุมชน โดยได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายและคนในชุมชนเป็นอย่างดีเยี่ยม งานและภารกิจที่ได้รับมอบหมาย เข้าร่วมโครงการอบรมและขยายผล การจัดทำระบบติดตามผู้เรียน MK Care โครงการอบรมและขยายผล การจัดทำแผนที่ MK Smart Map โครงการอบรมและขยายผล การจัดการเรียนการสอนโดยใช้โครงงานเป็นฐาน นำนักศึกษาเข้าร่วมแข่งขันโครงงานด้านการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้า ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรม จังหวัดร้อยเอ็ด ผลงานที่เป็นเลิศ Best Practice นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการประกวดคลิปวิดีโอในหัวข้อ เยาวชนไทยในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ของกอรมน จังหวัดมหาสารคาม โดยจัดทำเป็นละครสั้นเรื่องคนดีของยาย ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับจังหวัด ได้รับโล่และเกียรติบัตร จากนายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ทั้งหมดนี้เป็นรายงานผลการปฏิบัติงานของศูนย์การเรียนชุมชนบ้านยางเหนือ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ